วันนี้มหัศจรรย์เมืองไทยพามาล่องเรือชมกุ้ยหลินเมืองไทยค่ะ ที่เขาศกหรือเขื่อนรัชประภา ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาศกจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เขื่อนรัชประภามีทัศนียภาพที่สวยงาม และยังคงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่า ทั้งสัตว์ป่าและพันไม้หลายชนิดค่ะ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเทือกเขาหินปูนสลับซับซ้อน มียอดแหลม แนวหน้าผาสูงชัน บางแห่งเป็นแท่งเหมือนหอคอย ล้อมรอบไปด้วยผืนน้ำที่กว้างใหญ่ ที่มีสีเข้มเหมือนสีมรกต จนนักท่องเที่ยวหลายท่าน คิดว่าเป็นน้ำทะเลค่ะ นอกจากนี้ยังมีเขาสามเกลอ ซึ่งเป็นภูเขาหินปูนสามต้น ที่แช่น้ำใสสีฟ้าสวย กลางสายน้ำบรรยากาศสวยงาม จนได้รับสมญานามว่าเป็นกุ้ยหลินเมืองไทยนั่นเองค่ะ ที่นี่จึงเป็นอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ของเมืองไทย ที่รอนักท่องเที่ยวผู้หลงใหลในธรรมชาติ ให้ได้มาสัมผัสค่ะ มหัศจรรย์เมืองไทยไม่ไปไม่รู้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย